เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย สถานีชาวศิวิไลวันนี้ก็ มาพบกับท่านทั้งหลายเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าวันนี้ก็ครบ หกสิบเอ็ด นะเข้ามา หกสิบเอ็ด ก็คือเป็นวันคล้าย วันเกิดพอดี เกิดช่วงค่ำนู่นนะค่ำยี่สิบห้า ช่วง ควายเข้าคอกแล้วนะควายเข้าคอก ช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยนะ ถือว่า มาถึงวันสำคัญแล้วเนาะ ตั้งใจสวดมา ต้องตั้งใจต่อไปเพราะว่านี่คือเป็นการเริ่ม ชีวิตใหม่ คือนับหนึ่งใหม่นะนับหนึ่งมันมีช่วงอายุสิบสาม อายุยี่สิบห้า อายุสามสิบเจ็ด อายุสี่สิบเก้า อายุหกสิบเอ็ด ก่อนจะมานั่งสวดวันนี้นะวันนี้นี่โอ้โห หลับไป ฝัน ฝันว่า ตัวอาตมาเองเนี่ยเป็น ราชสีห์ ขนทอง นะตัวสีทอง เดินกลับมา จะเข้าไปยังถิ่นฐานของตัวเอง ก็เจอราชสีห์ตัวขนาดใหญ่มาก ขนสีเขียว นะกำลังจะมาล้อมที่อยู่ของตัวเอง ก็ทำยังไงล่ะ นะลูกๆหลานๆ ก็อยู่ ในที่นั่นหมดเลยก็ ต้อง เข้าไปเพื่อไปดูไปสู้กันนะจะไปสู้กันนะแต่พอดีว่า ก็ เป็นความ เมตตาความเป็นมิตรต่อกันนะ กับราชสีห์ขนสีเขียวซึ่งเป็นตัวลูก ตัวพ่อใหญ่มาก ตัวลูกในตัวเท่ากัน ก็มา สนทนากัน มาแนะนำกันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ ต่างคนต่างแยกย้ายกัน แล้วก็ตื่นขึ้นมาเอ้า เฮ้ยเราเป็นราชสีห์ขนทองได้ยังไงเนี่ย ก็เหมือนกับคาถาตรีนิสิงเหนะ นั่นแหละเมืองบางบท นะที่เป็นเมืองของราชสีห์ขนทอง พญาสีหไกรสอน เอาละนะวันนี้ก็มาสวดมนต์พิเศษ ถือว่าผ่าน นะก็คือ ผู้ที่มีพลังมีอำนาจเนี่ยเขาก็ ละเว้นให้นะ ก็มาดูดู แล้วก็ ปล่อยเราไปวันนี้ ถือว่าดีมากแล้วเอาละได้เวลาสวดมนต์พิเศษแล้ว ก็เป็นการพูด เพื่อให้รู้ว่าวันนี้ ก่อนจะมาสวดมนต์เนี่ยเป็นยังไงนะเอาละ เดี๋ยวสวดมนต์ก่อนนะสวดมนต์พิเศษ ยามเช้า ตีสี่วันนี้นะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคมนการังกาโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธรรมะ พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชาอาคีทานังวารังกันทังสีวลีจมหาเถระ หังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปลปตาปัจเจกานันยพลังหันตานเตเจระคังปัตตาวิสัพพโส พุทธังอาทิตามิธรรมาทิตมิสังฆาทิตา นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติทัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังกทัง สิวลีจมหาเถรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเจมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตา ปัจเจกานัจยพระรัตานเตเชระคังปัตตามิสัพพโสพุทธังอาทิตามิธรรมาทิตมิสังฆาทิตามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีตานังวรังกตังสีวิจมาเทรังหวันธามิทุระโตหวันธามิทาติโยหวันธามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปลปตาปัจเจกานัจยพลานันตานเตเจระคังปัตตามิสัพพโสพุทธังอาทิตามิธรรมาทิตมิสังฆาทิตามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมุสานังพุทโธภควติ ติวาคพะโทพุทธังสานุปวทีท้าสัตติรสามธรรมสาริปุ โรตานุดาทุวิกโลโตคาสุโนปานสัมนัตจชาวิโทพุทธมาสัมมังระวากปะโสปิติ อิราชาคตรสาติหังจโตโรทินัง ปีสัมระโลพุสาพุทโสมานาคริธาโทภาสัมสัมวิสติภะข้าพุปันทูธรรมคาวาโทโนอะมวาวิสุนุสานุติ ตีสีโหมังนาวาตะเวโยตันโกนยานสยันตันโกนโตมายดาทังหิติติโยตันโกนโปตวาสิยานโยตันโกนโปตวาสิยานสิเดตาอุนังตาวากปะคูตา วังพานุวาเทนังวาเทเมกัมติอาสิโหระตุปาเกโลโซปาโอโรลาโอจโนมาปาติเวปาสัมปิกัมปาสัมปิกัมปาสัมปิกัมสังตุทากโลสิหัสถะจยันอา จีกันผู้บาปโตสัตกาโลมะปรัมปยานาเตหุตมุนาเตนะเนกนาเตหาติ ติมินกัตโลวาจินเกวานามุปรัมวานาเรมวานเวเทวานเนมาปรัมวานเนมสายังติวัติวัปตังติวัตปะกังจักมาทำรังตานุดาเยตากามิเนตปาสิยังสินราภาตาวะกปะตัมเอ สุงเวสานุสัตวาเทกาธิกาตวาสุตังสัตนังวาเทนังสีตสุสุงเวสารสัตวาเทสีตสุตวาสุตังสัตนังวาเทนังสาตสุสุงเวสารสัตวาเทสาตสุตวาสุตังสัตนังวาเทนังปาตปะ สุงเวสารสัตวาเทปาตปะตวาสุตังสัตนังวาเทนังอาวิยาสุงเวสารสัตวาเทอาวิยาตวาสุตังสัตนังวาเทนังลาภเวสุงเวสารสัตวาเทลาภเปตวาสุตังสัตนังวาเทนังกากินปสุสุงเวสารสัตวาเทกากินปสุตวาสุตังสัตนังวาเทนัง ภาสุนะมาปาสุงเวสารสัตวาเทภาสุนะมาปตวาสุตังพันเตนะ ภาสุตาริปะสุงเวสารสัตวาเทภาสุตาริปาตวาสุตังสัตนังวาเทนัง ราสพัดอาสุงเวสารสัตวาเทราสพัดอาตวาสุตังสัตนังวาเทนังภานามาปาสุงเวสารสัตวาเทปานามาปตวาสุตังสัตนังวาเทนังภาตาริปาสุงเวสารสัตวาเท ปาตาริปาตวาสุตังสัตนังวาเทนังมาพระมามาสุงเวสารสัตวาเทมาพระมามาตวาสุตังสัตนังวาเทนังไตโรปมาพราม สุงเวสันสัตวาเตไตโรปัมพรัมตวาสุตังสันนังวาเตนังชาสันริปามพรามสุงเวสันสัตวาเตชาสันริปามพรัมตวาสุตังสันนังวาเตนังตีวัสวาตาวิรปาสุงเวสันสัตวาเตติวัสวาตาวิรปาตวาสุตังสันนังวาเตนังตีรนามานิม สุงเวสันสัตวาเตตีรนามานิมตวาสุตังสันนังวาเตนังตาสิตุสุงเวสันสัตวาเตตาสิตุตวาสุตังสันนังวาเตนังมายาสุเวสันสัตวาเตมายาตวาสุตังสันนังวาเตนังสาติวตาสุเวสันสัตวาเตสาติวตาตวาสุตังสันนังวาเตนังกาจิราหามตุมจาสุเวสันสัตวาเตกาจิราหามตุมจาตวาสุตังสันนังวาเตนังมาภูมิ ติมิงกัตโลวาจินาเกวานามุพรัมวานเรมาวานเวเทวานเนมาพรัมวานเนมาสะยังติวัติวัปตังติวัตปะกังจักมาทำรังการุอาเยตากามิเนตปัสสิยังตินาราปาตาวกะปะตัมปี สุงเวสันสัตวาเท มาภูมิเกจักมาทำตาวกะปะจะเตติวัตปะ ติมันทำตาโรนิตังพันสับมังทำยาธรรมุสัจจิกินยังติปาตุภุจักมาทำรังมัตวีจังราวิสยตันโกโตมายตอาเนมายพันมินัตกายาไวนะปะจะมิปิทุนันวิอตังสีปาโตวะกะปะกุพิยากุจปัน นามาตัดวากะปะจะโวมาตอิติโวปันนปุนิตาตินัตติชามาติมัญญาติมุปิเมปากุอธิปาตุนังสทัตเมนะปัจจนัญญา สิงญาจันปันโตพุทธสัพพิยติงโบสัมมาสัมรังตานุอายสัพเทสยชาปยานิมะพระมสกิพระสกิรมาสกิโลเกวเทสเวกภิหัง ทาสีหัวทางสวิสุนังสทันนายาตังภูทายรังกาสาตวาทาตังวริปติวเนสุเจสิจายสุตุจาสุเมเวภิเมโขจโตยะ สิงญาจันปันโตพุทธสัมพิยติงโบสัมมาสัมรังตานุอายสัพเทสยชาปยานิมะพระมสกิพระสกิรมาสกิโลเกวเทสเวกภิกังวาตาวเน สีหัวทางสวิสุนานังสทันนายาตังภูทายรังกาสาตวาทะตังวริปติวันเอสุเจสุจายะสุตุจะสุเมเวเมจะวันจีวยา ทิปาทุโกโลอาทิปาทุจาวิทิปาทุยาปันปาตุนังยาทิปาทุกุงจัตุเมตัมตุเตสุนุนเปอุเบกภิเปติตันวิภา ยังสัจระธาปิปานิมิกาโตรนิทุตังนิปโกตังทิปาทุโกโลอาทิปาทุจาวิทิปาทุยาปันปาตุนังยา ทิปาทุกุงจัตุเมตัมตุเตสุนุเปอุเบกภิเปติปันตเปภา จังสระธาปิปานิมิกาโตรนิทุตังนิปโกตังทิปาตุโกโลอาทิปาตุจาวิทิปาตุยาปันปาตุนังยาทิปาตุกุงจัตุเมธัม สุเตสุนุเปอุเวกภิเมติจันสัจระธาปิปานิมิกาโตรนิทุตังอี ทิปาตุโกโลอาทิปาตุช วิธิปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุคุงจิสุเมธัมสุเตสุนุนเพอุเวกภิกเม ติตันกาชิสัจจังสระโทโรนิทุกตังนิปโคตังทิปาตุโกโลอัตปาตุจวิปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุคุงจิสุเมธัมสุเตสุนุนุนเพอุเวกภิกเม ติพันตังกาชิสัจจังสัจระโทโรนิทุกตังนิปโคตังทิปาตุโกโลอัตปาตุจวิปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุคุงจิสุเมธัม สุเตสุนุนเพอุเวกภิกเมติจันสัจระโทโรนิทุกตัง ติปาตุโกโลอาติปาตุจาวิติปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุคุงเจสุเมธัมสุเตสุนุนเพอุเวกภิกเม ติยัญญาริมปะจางสระขังทุก ติ ตินันหิปะจางสัจระโยสมุทุกตังนิโคตังติปาตุโกโลอาติปาตุจาวิติปาตุยาปปาตุนังยาติปาตุคุงเจสุเมธัม สุเตสุนุนเพอุเวกภิกเม ติปันตมาปะจางสัจระโยสมุทุกตังโทตังปาตุโกโลอาปาตุจาวิปาตุยาปัน ทิปาตุนังยาติปาตุคุงจักสุเมธัมสุเตสุนุเพเวภิกเมติจันสัจระโยสมุทุกตังอิ ทิปาตุโกโลอาติปาตุจาวิติปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุคุงจักสุเมธัม สุเตสุนุเพเวกภิกเม ติตัญญานิปะจังสระขังทุกตังนิโกตัง ทิปาตุโกโลอาติปาตุจาวิติปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุคุงจิตุเมธัม สุเตสุนุเพอุเวกภิกเม ติยัญญารินปะจังสระขังทุกตังนิโกตังทิปาตุโกโลอาติปาตุจาวิติปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุคุงจิตุเมธัมสุเตสุนุเพอุเวกภิกเมติจันสระขังทุกตังอิ ทิมาสมาสัมติสมาสัมโมยาวามาสัมโมจีอามาสัมโตมันกัมมาสัมจาวามาสัมโภกัมสัมมาสาม ทิติมาสัมตังติยเสโกบะโกกีตังกัจโจริยเมยจังสรธรรมติปานิมิกาโตรนิทุกเววินาปโกตัง โยลนาติมุตโกสันติปะโกจาโตโรนิกราวิเสยญาตันวเยสาตัญโยจังสัจระโทโรนิทุกเววินาปโกตัง หาตันวะภวิหาตันวะภหาตันมากาตังติยเสนีตินันพิราตตตตาสุราตินัน กาวิพนโพหาตันยังยาจังสัจระ โยทุกทุกเวพิดาปะโกตังขาทุกทากันนักทาปาจุปันนาเตปิสังฆุปิตัมปิมาลานาจัตติยัง โคทุกโคโยปิปิเยปิโคทุกโคโยปัสสมิยกับกาทุกปิสายาปาสุนันปาทุกาทุกปาเทโสกาทุกปินารมกาทุก ปิราชกาทุกปิติชาจังสรขังทุกเวกพิดาปะโกตัง ติตวัสสังยนาภานิยถาโพสมิยาปินายมาสปุนิรกันยานิรกคุจักทาพุทธสัมยเตกตาตถาปิปมาจิมัตเวภิกษา โพยังะทิมาสมาสัมติสมาสัมโมยาวามาสัมโมจิอามาสัมโตมันกัมมาสัมจาวามาสาม โอกัปสัมมาสัมทิมาสัมตังทิยเสโคปะโกกิตังอัจโจริยเมยะ ติตวัสสังยนาภานิยถาโพสมิยาปินายมาสปุนิรกันยานิรกคุจักทาพุทธสัมยเตกตาตถาปิปมาจิมัต เวภิกษาจมาตกะติตวัสสังยนาภานิยถาโพสมิยาปินายมาสปุนิรกนยานิกคุจักตาพุทธสัมยเตตาตถาปิปมาจิมัตมะคัมปนุเตอันโพเวภิกเตเต โตสันทนาโยนินาโคทุโกโยนุทาวลากิตยังจโยโตหิสันทนาโยนินาโกนิตุโปโมคัมโนหิ โกโยนุกาลิกันสุมกาเวกายังจโยปาตัมปิเสนาระเตจิปัปตังเวภิกเวเวทาสิเตมนากุภิกเยวังจปันวาปะกุรตั เยทางวิเนตปฏิติราวิยังสินราภาวะปยังมาสกังเอตังสุเมปะมิ อุณนาเกอุตกังวุธังยถาดินังมตติเอเมไวโตทินังเปตนังกัปปติ ยะถาวริวหาปูราปาริปิสกรังเอเมไวโตทินังเปตนังกัปปติ ฝนตกลงบนที่ดอนน้ำก็จะไหลไปในที่ลุ่มฉันใดทานที่บุคคลได้แล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ห่วงน้ำเต็มยังสาครให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใดทานที่บุคคลได้แล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน โซลาสมังคลันเจวนวโลกุตระธรรมาจตโรจมหาทีปาปัญจพุทธามามุนี เตปิตกาธรรมกันธาจกามาวจราเทวาปัญจทัสสะภเวสัจจังทัสมังสิลเมวจะ เตระสจตุตังคานิปาเตระสัตวาสเอกเมรุสุราตดาเวจันโดสุริโยตถาสัตตสัมโพจังกาเจวะ จุตสะจักวัติจะเอการสวิสุราชา สัพเพเทวาบังปารสปทาเอเตมังคลเตเชนะ สัพพโสธีภวันตุเม อิติปิโสวิเศษเสเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสโสตังพุทธติติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมาเหสีนังตัณหังกโรมหาวิโร เมธังกโรมหายโสสารนังกโรโลไกโตทีปังกโรจุติตโรโกตัญโยชนะปาโมโค มังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตราติวัฒโนโสวิโตกุณสัมปันโน อาโนมาทัสสีสุตโมปตุโมโลกปัจโจโตนารโตวารสารติปตุโตสัตตสารุสุเมโตอปติปุคโล สุชาโตสัพพโลกโกปิยตัสสีนราสโพอัตตัสสีการุณิโกธรรมาทัสสีตโมโตสิตโตสโมโลเกติโสจรตังวโน พุทโธจุรโตพุทโธวิสิจานุปโมสิกิสัพพโตสัตถาเวสมุตุตายโก กากุสันโตสัตวะโหโกนากัมมโนรณโทกัตโปสิริสัมปันโน โคตโมตยปุงกโวเตสังศิรสาปาเทวันทาวิปริสุตเม วาจสาวสัจเจวันธามิติตังติสยาสนิทาเนกัมมเนจาปิสัพพทาตานังการาเมตังการาสารนังการาทีปังการโกตัญญะมังคลสุมนาเรวตาโสวิตาโนวัตสียุตมานารัฐปทุตระสุเมธาสุจาตปิยตัสสี อัตถสีธรรมทัสสีสิทธติสาพุทธาวิปัสสีสิขีเวสภูกาคูสตะโกนากมรกัตตปะโคตเมนะมามิหัง โอมาตวีโกงกาภุมมาเทวานามามิหังนมัสการพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้ายิ่งแปดพระองค์และคุณของแม่พระธรณี จงมารู้การเป็นตบะเป็นพระปัจจัยข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติดังนั้น ให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะอันเป็นมงคลในการทุกเมื่อเถิด มะอาอุตรินิสิเกสัทธวิปัสสุสัตนาเคอาปามาจุปปัญจเพชลุกันเจวะ นามปะทาจตุเทวะอิสวาสุสุสวเชวัชราชาทีวสังคุปัญจอินทรเมรวจะมิเอกยคาสังวิสุโลกุสวะเทวานวะสาสตรีปัญจพระมาสัมปติพุทโธนเวธัมมา พุทโธนเวธัมมา มีนิสิเกเนี่ย ว่ายาก ตรีนิสิเงสัตนาเกอาปามาโจตุปปัญจเพชลุกันเจวะนวปทาจตุเทวะอิสวาสุสุสวเสวัชราชาทีวสังคุปัญจอิตรานเมวจามีเอกยัคฆาสังวิสุโลกุสัมภนวะเทวาสาสตรีปัญจพระมาสัมปติพุทโธนเวราชาเสภุสวะสิตาเสอตรันตานโมพุทธายะปัญจพุทธานามามิหัง บุญกุศลทั้งหมดที่ได้กระทำแล้วในอดีตชาติ นับชาติไปสู่เปลี่ยนในชาติและปัจจุบันในชาตินี้ ขอยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชาแล้วนั้นเป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก ขอพลังแห่งบุญกุศลช่วยให้อัตภาพร่างกายนี้ กายสังขารนี้จิตตวิญญาณนี้ ดำรงมั่นคงแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุขรักษาพระพุทธศาสนาและสถานที่แห่งนี้ให้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ขอแม่พระธรณี เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวเทวดาทั้งหลายที่สูงอายุเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง องค์เทพองค์ธรรมดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ญาติทั้งหลายในทุกๆวงตระกูลนะมาร่วมอนุโมทนาบุญกัน ขอให้พ้นทุกข์นะมีความสุขกันทุกๆคนนะ นะโมพระมจักวาลังภวันตุเมนะโมพระมจักวาลัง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 ตุเม โอมณีปันหุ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 โอมณีปันเมหุ พุทธังแคล้วคลาด <coughs> ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องของภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะ มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมีความสุขมีความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการเถิดเอาไว้พบกันใหม่เจริญพร โมทนาสาธุนะ เออวันนี้ก็ได้สวด มนต์พิเศษจบแล้วนะ ครบพอดี ตายครบเจ็ดวันแล้ว เจ็ดครั้ง ครั้งที่เจ็ด